เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตถนนเขื่องในนะครับ ทำเสร็จหรือยัง อำเภอเขื่องใน ฝนตกปรอยๆครับวันนี้ สามแยกยางชุมน้อยนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ย มีไฟแดงแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่มี ฝนหน้าหนาวนะครับ ปลายเดือนตุลาคม พายุยังไม่หมดครับ อากาศก็หนาว แล้วก็ชื้นๆ ถนนแถวนี้คือทำผิวถนนใหม่นะครับ เรียบนะครับ เพิ่งตีเส้นไปไม่นาน ด้านหน้าเราก็จะเป็นสามแยกอีก ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอเขื่องใน ตรงไปอุบลราชธานี สามารถยูเทิร์นได้นะครับฝั่งตรงข้ามเรา เขาก็จะทำเหมือน เลนที่เราอยู่เนี่ย เมื่อก่อนนี้จะยูเทิร์นไม่ได้ ตอนนี้ยูเทิร์นได้แล้ว ตลาดก็ทำใหม่นะครับ ลาดใหม่ เลนตรงข้ามเราเนี่ย จะมีการลาดผิวถนนใหม่ แต่เลนที่เราวิ่งนะครับ เขาปะนะครับ ไม่ได้ทำพื้นผิวถนนใหม่ ตรงเกาะกลางถนนก็ปิดหมดนะครับ ยูเทิร์นไม่ได้ที่เปลี่ยนแปลงก็ฝั่งทางโน้น ทำฟุตบาทใหม่ แต่ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายมือเรา ไฟเขียวพอดี แยกนี้ก็เหมือนเดิมครับ เขื่องใน ฝั่งมาโรงพยาบาลเขื่องในก็ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่เลนตรงข้ามนี่ผิวถนนค่อนข้างที่จะชำรุดแล้วนะครับ โอเคเราก็จะ มาแวะที่โรงพยาบาลเขื่องในครับ